นี่คือเลเวล1ฉันตายเองเฉยไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวกับติ๊กเดียว หนึ่งนะ ใช่ไหมใช่ ใช่อะไรเพื่อน ใช่ ใช่10 ปีต่อมายังไม่ระเบิด แอะ โอเค เลเวล infinity ใครใคร ใครก็ได้ช่วยด้วย พวกเราโดนไททันคอสโจมตี ฮ่าฮ่าไททันคอส ฮ่าฮ่าเดเด เดเด เด บรา ฉันจะกินพวกแกฉันหยิบได้สองมือ กินได้สองมือสิ ไม่ มันลากฉันไว้ มานี่ ย่ำอร่อยมากเลยล่ะ อันนี้ฟาดฉันไม่อยากกิน มันดูไม่อร่อย นี่ นี่ ถึงต่อไปฉันไม่กินแล้วกินแค่ตัวเดียวก็อิ่มแล้ว ไม่กินฉันด้วย แอะ ค่อยได้เลย ไม่กินหรอกนี่ นั้นก็ ไปแล้วไปบุกเมืองอื่น ไม่นะตัน ต้อย โอ้ยเชื่อไปได้เลย นี่นะ แก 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 คือ 10 ชาติต่อมาเอาล่ะฉันคือ เทพเจ้าแห่งความตาย ยังไงเจ้าไททันคอศึก ฮะ พระเจ้าแห่งความตายนั่นเหรอ พระเจ้าแห่งความตายนั่น ฮ่ามันกากนะพระเจ้าแห่งความตายก็ลองดูป้อม ป้องเอาให้เฮดช็อตไม่ ตายมั้ง เพราะว่าผมชุบยามาตาเข้าไปโดนในทางความจริงอะ เขาไปเจอความตายด้วยไฟ โอ้โหมันก็เดินจัง ให้ บินต่อ อะไร โอ้ย ตีเลยอีกครั้งหนึ่งระเบิด ไประเบิดปุ๊บ โป้งโอ้ยเป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าดาดาดา ดาดา ดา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 โอ้โห โอ้โหไม่ได้ยินเลย คือ อะไรเนี่ย กำแพง ถึงเวลาทำลายตัดฉากเข้าไปในเมือง 3 ปีต่อมาโคโลโซไททัน บุกรุก กำแพง เมืองนี้ ยังไงล่ะ กระโดดขึ้นมาป๋องป๋องป๋องเป็นลูฟี่เกียร์ 4 ไม่ นี่โคโลโซไททันเฮ้ย ฮึด ดึง เอาหินก้อนยักษ์ไปกินหน่อยยากจัง ออกไปไป มันยากจัง เดี๋ยวผมอันนี้ให้ดู นี่ดูแล้วทุกคนต้อง โฆษณาโอเคไม่ต้องตั้งใจดูแล้วเบลอ เบลอ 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 โอ้โหจะพันจะเป็น500โอ้โห ลดมา500ทีเดียว นี่ดูนะ ตุ้ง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 ไม่ โอ้ ฉันคือขี้กว่านะ ฉันคือขี้กว่านะเพื่อน ได้เลยเพื่อน แป๊บนึงนะ โอ้อะ อึ๊บ อ่ะ อึ๊บอ่ะเคขี้ ออกมาก้อนหนึ่งละ โอเคหลุดมาอีก ถึงเวลาขี้ก้อนใหญ่แล้วก็ไม่มีวันขี้ออกมา แล้วก็ไม่มีวันขี้ออกมาอีกเลย ขี้โอ้โหก้อนใหญ่โล่งไปที โอ้โหขี้ก้อนนี้โห โคตรโล่ง จะบอกให้ คนเขาลอกบ้าน ถึงเวลาที่ดีตลอดชีวิต ตืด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  เป็นไรเปล่าครับ อ๋ออยากยิงตัวเองใช่ไหมเดี๋ยวผมจัดให้ครับ สิบ ขอเสกโฆษณามาก่อนนะครับ เบื่อ ไม่ใช่จะเอาขอนไม้ ไม่ได้จะเอาขี้ อยู่ไกลขนาดนั้น มาขี้ไปยิงแล้ว เหม็นกว่าเดิม ช่วยยิงฉันเร็วๆหน่อยได้ไหม ได้ครับ ไม่ได้แล้ว ฉันต้องรีบยิง เพราะเขาคือศัตรูแล้วเขาก็ยอมรับผิดตลอดเรือนี่ พอกันเถอะ ฉันจะเอาขี้ป้ายหน้าเขาแล้วนะ ถ้าฉันหยิบขี้เขา จัดให้ครับ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเติ้ลไปทำปืนมินิกันเสร็จก่อน ขอเปลี่ยนตัว